อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่วุฒินะครับมือ Guitar วงเคลิ้มนะครับผมใช่วันนี้เราตอนนี้เรากำลังทำอะไรพี่ซาว
ครับผม วงเคลิ้มนะ ครับผม อ๋อวันนี้เรามีคอนเสิร์ตที่จันทบุรีชื่อร้านโดนะครับเป็นผับใหญ่เครื่องดีสะอาดครับ
ใช่ใช่ ก็ โอเคได้
เวทีสะอาดสะอ้าน
ได้ได้
วันนี้เราจะมาเพิ่ง sound check เสร็จไปนะครับ
เราลองมาดูดีกว่าว่า
ใช่ใช่เคยมีคนถามผมในเว็บครับว่า
ใช่
setup ผมใช้อะไรมั่งครับ
ใช่ใช่
ก็
ปกติมี Guitar หลายตัวนะครับแต่วันนี้ก็จะมาแนะนำกับ
ใช่วันนี้ผมเอา
Fender แล้วกันอันนี้คือ
ใช่
Guitar อะไรครับ Fender รุ่นอะไรยังไงพี่
ตัวนี้เพิ่งได้มา Fender เป็น American Standard ครับซีรีส์ปี
ดูหัวครับ
2012 นะครับ ก็ความพิเศษของมันก็คือ Pick Up จะเป็น Custom Shop Fat 50 นะครับส่วนสเปคเดิมๆก็
ครับ
โอเค ตัวนี้หิ้วมาจากอเมริกาครับ ไม่ได้ซื้อในเมืองไทยนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ ปกติผมจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็นหลักเท่าไหร่ วันนี้ ลองดู <laughs> ลองใช้มันทั้งงานดูครับว่า
ใช่ ปกติใช้ Music Man เนาะ
ใช้ Music Man ครับ
ซื้อที่ไหนเนี่ยล็อกตัวซ้ายเนี่ย
โอเคนี่ผมซื้อมานานแล้ว <laughs> แล้วก็
โอเคเรามาดู
เริ่มจากตู้ก่อนแล้วกัน
ตู้ก่อนไหมโอเค นี่นะครับ
ตู้ที่จริง
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ถามว่าผม อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ มีอะไรครับ
ตู้เนี่ยถามว่าชอบไหมโทนมันอะไรก็คือในระดับกลางครับ
แม่
ที่ผมเลือกใช้เพราะว่า
ยี่
สะดวกประหยัด
ใช่ครับยี่ห้ออะไรครับพี่ ZT นะครับ
สักทีรุ่น The Club
อ๋อใช่ใช่
มันใช้ เขาเรียกอะไรตอนที่ผมไปซื้อใหม่ๆผมต้องการแอมป์ที่มีขนาดเล็กแต่เสียงดังมีเนื้อหน่อย พอดีรุ่นเนี้ยมันออกมาพอดี ออกมาเมื่อตอนที่ผมต้องการพอดีครับ
ใช่ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ
หลายคนรู้จักครับไม่ต้องอธิบายมากแอมป์ตัวเนี้ยทุกคนรู้จัก
ใช่
แต่เอาส่วนใหญ่เขาจะรู้จักเรื่องเป็นลืมบอกไปส่วนใหญ่ที่เราเห็นคือ run box ตัวเล็กๆ
อ๋อใช่
มีผมเนี่ยที่เอา The Club มาเล่นเพราะดอกใหญ่หน่อย
อ๋อ ใช่
Guitar ก็เป็นนี่ นะครับตาม step แล้วก็เอฟเฟกต์
โอเคเรามาดู เอฟเฟกต์กันบ้าง
เอฟเฟกต์ผมเนี่ยจะไม่ได้เรียงตามก้อน1 2 3นะครับจะเรียงตามเท้าที่เหยียบเพราะฉะนั้นสายแจ็คจะไขว้ไปไขว้มา แล้วก็สายแจ็คกับอุปกรณ์ก้อนต่างๆเนี่ย จะเน้นถูกไว้ก่อน <laughs> คือเอาง่ายๆคือผมจะเล่น multi มาก่อนที่จะอยู่วงเคลิ้มเนี่ยพวก stompbox เนี่ยยังไม่ค่อยได้เล่นความรู้ไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วก็ค่อยๆสะสมความรู้มาเรื่อยๆครับมาดูก้อนแรกครับก้อนแรกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวน้อยผมเคยมีปัญหาเรื่องระบบไฟครับเวลาไปเล่นที่ต่างๆน้อยเนี่ยคือตัดเสียงรบกวนเนี่ยครับสมมติว่าผม
ครับ ใช่ อ่า
เนี่ยครับ เนี่ยถ้าตัดน้อยออกไปเสียงรบกวนไปอย่างนี้ครับ เนี่ย
นะ ได้
แต่พอเราเหยียบไปปุ๊บมันจะหายใช่แต่ต้องเป็นตัวแรกนะครับ
เงียบเลย ใช่
พอผมต่อตัวที่ออกเข้าที่ input เสร็จแล้วก็ send return นะครับ send ก่อน <laughs> มาเข้าที่วาวาว วาวาวผมถนัดขวาเอาวาวาวไปที่ขวาเลย
ครับ
มาที่ อ๋อผมเพิ่งได้มาจริงๆตัวเลขตัวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็มีตัวนี้เพิ่งซื้อมาเพราะว่าซื้อ
ใช่
Fender ตรงนี้มาครับปกติผมใช้
ครับ
Music Man อยู่ output ของ Guitar มันจะไม่เท่ากัน ก็เลยซื้อตัวนี้มาไว้ boost Fender โดยเฉพาะเวลาเล่นก็จะเปิดเข้าตลอด ครับก็เรียงตามลำดับก็มีเสียงแตกจะมี 3 ตัวครับ แตกน้อย แตกกลาง แตกมาก
แต่น้อยนั่นแบบยี่ห้ออะไรบ้างครับมี
แตกน้อย อ๋อนี่เป็น Marshall Bluesbreaker ครับตัวนี้
เราลองฟังเสียงเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับมี
อ๋อได
เช็คโช้ว์แบบว่า
ฟังเสียงหน่อยๆ
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึง
เสียงก็จะเป็นแบบ เสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมตั้งไว้แตกแบบ ประมาณนี้ครับ
โอเค
ต่อไปก็เป็นตระกูล Marshall เหมือนกันคือผมเป็นคนชอบเสียงแตก Marshall เรื่องของเรื่องเนี่ยก็เลยเอาเล่นเน้น Marshall หน่อยตรงนี้เป็นเสียงแตกเป็น overdrive แบบออกแนวไปทาง high gain หน่อยครับ
ครับ
ก็
test หน่อยครับ
ดี
อ๋อ
เสียงจะประมาณนี้ครับ
ได้
แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็น distortion ครับ เอาไว้เล่นนี่ที่ตัวเองชอบ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ ออกงานจริงไม่ค่อยได้เหยียบเลยครับ
ครับ
เอาไว้เล่น Steve Vai For the Love of God
ลองนิดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
เสร็จแล้วก็พอเสร็จจากเสียงแตกแล้วก็จะย้อนเข้ามาที่ครับ return ของก้อนตัวแรกเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ส่ง output มาที่ flanger มุพวก modulation flanger delay chorus
อ๋อ
flanger ผมก็จะเสียงทั่วไป อ๋อเหตุผลที่ผมเลือกใช้ Ibanez เป็นส่วนใหญ่พวกนี้นะครับ เพราะว่าผมเวลาปุ่มมันเนี่ยสามารถซ่อนได้
อ๋อ
คือปรับแล้วปรับเลยความสะดวกใช้มันมี ถ้าเป็นพวกนี้คือผมต้องติดสกอตเทปไว้เห็นไหม ไม่ให้ปุ่มมันขยับพวกนี้ แต่ถ้านี้คือมัน
ครับ
safe ได้เลย
โอเค
delay sound นี่ผมตั้งไว้เป็นภูมิเยนเดอร์ครับ เวลาเล่นกับไอ้เจ๋งนี่แหละมือกลองผม
อ๋อ
ครับผมก็เซตคร่าวๆมีแค่นี้ครับ
ละเอียดมาก
power supply เอ้ย power ตัวจ่ายไฟก็เป็นของ Peter Tank
พีเตอร์แทง
ครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้ออะไร
ครับ
อ๋อไม่ครับ อันนี้ของไทยดีดีอันนี้ดีไอ้อันนี้ของไทยดีมากครับ
ใช่ใช่
ต้องลองดูครับผมนี่ส่วน tuner เนี่ย tuner เนี่ยเป็นเก่ามากเป็นของพี่เป้ครับให้มา เห็นมันให้มาตัวนี้ครับ tuner โบราณ ลด volume อ้อลืมบอกไป EQ เนี่ยผม ถ้าไปเจอตู้ใหญ่ ๆ ที่ไม่ใช่ตู้ตัวเองเนี่ยผมจะไม่ใช้ครับเหตุผมที่ต้องใช้
อืม
EQ คัดสัญญาณช่วยเพราะว่าไว้ชดเชยสัญญาณตู้ไอ้ ZT นะครับ ตู้ ZT เขาเสียงกลางเยอะก็เลยต้องคัดหน่อยเพิ่มเบสก็เพิ่มแหลม
อืม อ๋อ
ถ้าเราไม่เพิ่มก็ เนี่ยเสียงก็ไม่รู้จะฟังออกหรือเปล่านะ เนี่ย พอเพิ่มเข้าไป คือเพิ่มไปนิดนึงครับ ครับผมก็มีคร่าวๆโดยประมาณนี้ครับ
อืม
โอเคครับ
ลองอะไรสักหน่อยไหมฮะดิมชัตเตอร์หรือว่าอะไรหน่อยไหม
โอ้ยมันจะเล่นได้ไหมเนี่ย เอาประมาณนี้นะ
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะโอเค
โอเคครับผม ครับผม